ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับเขามารับชมนะครับ นี่พาเบิ่งจนเอ้ยมื้อนี้พาเบิ่งรถเกี่ยวเขาดีที่74พัดนะครับ มื้อนี้นี่ หมู่บ้านจะเกี่ยวบ่แล้วนะครับเพราะสปริงมีปัญหานะครับก็เลยเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดนะครับออเกิดบุญนะครับสปริงขาด นี่เกี่ยวเขาหน้าปังนะครับเป็นไร่ละ550นะครับให้เทศบาลนะครับบ่เกี่ยวแพงนะครับทางบ้านผม เกี่ยวต่ำๆนะครับให้เพิ่นได้เฟืองได้หยังให้งัวเพิ่นนะครับ ราคานี่ก็หักขายเฟืองขายหยังแล้วก็ เจ้าของนาแทบสิบ่ได้เสียค่าเกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นอัดเอาเฟืองนะครับ อัดเอาเฟืองก็3ก้อนร้อยนะครับไร่หนึ่งก็เฉลี่ยไปประมาณ30 40ก้อน40ก้อนได้นะครับ40ก้อนก็เงิน1,000กว่าบาทนะครับ ไร่หนึ่งค่าไถก็550นะครับก็เหลืออยู่500ครับหาร3นะครับ ค่าเฟืองนี่1,000กว่าบาทนะครับไร่หนึ่ง40ก้อน เพราะว่า3ก้อนร้อย3ก้อนก็1,100ครับ เอ้ย30ก้อนก็1,100นะครับ33ก้อน1,100หาร3อย่างนะครับหักค่าเกี่ยวไป500นะครับ แล้วก็หักค่าอัดออกไปนะครับ400กว่าบาทนะครับ เป็นเจ้าของนาแทบที่บ่ได้เสียค่าเกี่ยวนะครับนี่ครับพี่ๆนะครับ ในหมู่บ้านผมนะครับ ก็เลยต้องเน้นเกี่ยวต่ำๆอยู่บนแหน่นิดหน่อยนะครับ บังเอิญส่วนพื้นที่บ้านผมนี่ ส่วนตำบลนะครับ เพื่อนกันเนี่ยมีหน่อยนะครับก็เลยต้องเลย เอา มันแวะมันรถหกล้อลอยใต้เพิ่นมาเรียนน้ำนะครับก็เลยหยุดชะงักไป ก็เป็นการที่เกี่ยวเขาบ่ได้เสียค่าเกี่ยวนะครับ ในหมู่บ้านผมในพื้นที่นี่ก็มี ตำบลผมนี่มีแค่ หมู่บ้านผมนะครับที่เฮ็ดนาปังนะครับ ไอ้90%นะครับ 95% นะครับอีก5%ก็เพิ่นก็ สูบน้ำเพชรเอาน้ำห้วยน้ำหนองนะครับหมู่บ้านผมนะครับ ที่เหลือเป็นหมู่บ้านผมก็เลยมีแต่ไอ้ คนอยากได้นะครับเฟือง ให้งัวนะครับ พออัดแล้วก็เอามาจำหน่ายครับมีคนรองรับอยู่แล้วนะครับ ก็เลยว่าเป็นผลพลอยได้ของชาวนานะครับของเกษตรกรเกี่ยวข้าวนาปังนะครับ ที่บ่ค่อยได้เสียค่าเก็บเกี่ยวนะครับเสียก็เล็กน้อยนะครับ ส่วนต่างจากการขายเฟืองแล้วก็บ่ถึง 30% นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าปีนี้บ่สามารถเสียวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าลุ่มหน้าหนองนะครับมันเป็น น้ำขังนะครับลงเอาบ่ได้ครับลงเก็บ บ่ได้ ทีนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้ก็รถแก่กับสอเตี้ยจันไห้นะครับ เสียเตี้ยรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับ ตาแก่เขาไปขายกับตันละ400นะครับทั้งบ้าน ระยะทางไปกลับก็อยู่ประมาณ60โลนะครับ ไปขาไป30มา30นะครับ คิดเป็นอันนี้ก็กิโลละ10 บาทนะครับระยะทาง รถแก่รถเกี่ยวก็สามารถทำเงินในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เบิดจากหน้าปังกับพักเงานะครับ พื้นที่หน้าก็บ่หลายไร่นะครับในหมู่บ้านนี่ครับก็มีอยู่ เฉลี่ยแล้วนี่ก็ประมาณ500-600 ไร่นี่นะครับ รถเกี่ยวกับ4-5 คันนะครับแบ่งๆกันไปนะครับ ก็พี่น้องไผพี่น้องมันแหละครับตามพื้นที่นะครับ อากาศจะร้อนนะครับอุบลนะครับ40 องศานะครับ เริ่มลำบากนะครับหากินลำบากแล้วอากาศแบบนี้ครับ อาจจะได้คลิปนี้กับพ่อไปเท่านี้ก่อนแล้วครับจะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ฟางซิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ